เราอยู่ที่เมืองกว่างโจวครับ เมืองที่มีความสำคัญและยังมีขนาดใหญ่ที่สุดในทางภาคใต้ของประเทศจีนนะครับ เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสีสันทางวัฒนธรรมและมรดกทางประวัติศาสตร์ อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีความเจริญก้าวหน้า เป็นอันดับต้นๆของประเทศจีนอีกด้วยนะครับ
มาที่กว่างโจวปัง
คนนี้ คนนั้นใครบอกหน่อยได้ไหม
คนนี้เป็นคุณยาย
คุณยาย
ภาษาจีนเรียกว่า
ภาษาจีนเรียกว่าคุณยาย
หล่อละ
หล่อเล้า
对了。
แหมทริปนี้ได้คุณยายเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับ ไม่รอช้านะครับ เราไปที่แรกกันเลยนะฮะ นั่นก็คือมหาวิหาร Sacred Heart นะครับ หรือว่าในภาษาจีนเรียกว่าเซิ่งซินต้าเจ้าถังนะครับ เป็นอาสนะมหาวิหารที่เก่าแก่นะครับ มีอายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะฮะ เป็นนิกายโรมันคาทอลิกนะครับ ว่ากันว่านะครับตัวโครงสร้างของมหาวิหารนั้นนะครับ สร้างด้วยหินแกรนิตที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศนั้นเหมาะสำหรับถ่ายรูปเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพื่อนๆที่ชอบการถ่ายภาพในมุมที่คลาสสิกคลาสสิกนะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะฮะ เปลี่ยน feel มาเดินเล่นในเมืองกันดูบ้างนะครับ เราอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับ หรือที่คนจีนเรียกว่าเบจิงลู่นะฮะ เป็นย่านเศรษฐกิจการค้านะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เชิงประวัติศาสตร์นะครับ อันจะเห็นได้จากร่องรอยของถนนที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะฮะ ภายใต้แผ่นกระจกเหล่านี้นะฮะ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งเลยนะครับ เพื่อนๆที่รักการกินเที่ยวแล้วก็ช็อปนะครับ มาที่ถนนเบจิงลู่แห่งนี้นั้นนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าครบครันครับ
妈妈，我想回去啦。
ถัดจากถนนคนเดินเป่ยจิงลู่มาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของวัดจีนโบราณขนาดใหญ่ มีชื่อว่าวัดต้าฝอ หรือว่าต้าฝอซื่อในภาษาจีนนะครับ เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับกว่าพันปี และถูกบูรณะวัดครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ ภายในนั้นยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่นะครับ ไว้ให้ผู้มีจิตศรัทธานั้นได้เข้ามากราบไหว้บูชากันนะครับ เพื่อนๆที่จะมาเยือนที่นี่นั้นนะครับ แนะนำให้มาในตอนช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟประดับประดาสวยงามเลยนะครับ มาถึง Guangzhou ทั้งทีไม่มาก็คงจะไม่ได้นะครับ นั่นก็คือแคนตันทาวเวอร์นะครับ หรือว่า Guangzhou ถานะครับ เป็นหอคอยที่มีความสูงถึง หกร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับ ว่ากันว่าเป็นหอคอยที่มีความสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีน แล้วก็เป็นอันดับสองของโลกด้วยนะฮะ เรียกว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของเมือง Guangzhou เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ
ได้ไหม
ข้ามมาอีกฝั่งของเมือง Guangzhou นะครับ เราอยู่ที่เกาะเล็กๆนะครับ ริมแม่น้ำเพิร์ลนะครับ มีชื่อว่าเกาะซาเมียนนะฮะ หรือว่าชาเมียนเต่านะครับ ชื่อในภาษาจีนนะฮะ บริเวณนี้นะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกของเมือง Guangzhou นะครับ ในอดีตนั้นเคยตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษและก็ฝรั่งเศสนะครับ จากเหตุการณ์ความพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่นของประเทศจีนนะครับ ทำให้ชาวตะวันตกนั้นนะครับ เข้ามาทำสนธิสัญญาครอบครองพื้นที่บริเวณแห่งนี้เพื่อทำกิจการการค้าต่างๆนะครับ ยาวนานเป็นเวลาถึง เก้าสิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันได้ส่งกลับให้กับทางการจีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือทิ้งไว้ก็เพียงแต่ร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับ อันจะเห็นได้จากลักษณะของบรรยากาศอันร่มรื่น แล้วก็ตึกรามบ้านช่องในสไตล์ยุโรปที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นกันอยู่นะครับ